สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะพาเข้าไปในบรรยากาศหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งค่ะ อยู่ชายป่าทิพย์เลย ที่นั่นเนี่ยมีเรื่องเล่าลึกลับเรื่องเสือสมิง
อ๋อครับ เสือสมิงนี่เป็นตำนานที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นเรื่องที่ทั้งกลัว ทั้งแฝงความเคารพนะคะ เขาเชื่อกันว่าเป็นมนุษย์ที่ถูกสาปกลายเป็นเสือตอนกลางคืน
แล้วที่น่ากลัวก็คือ อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านเองหรือคนใกล้ตัวเรานี่แหละครับ
นั่นสิคะ มันทำให้รู้สึกหวาดระแวงเหมือนกันเนอะ
ครับ เป็นตำนานที่มันปลุกความรู้สึกซับซ้อนนะ ทั้งความกลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ก็มีความยำเกรงในพลังเหนือธรรมชาติ คือจริง ๆ ตำนานแบบนี้มันมักจะสะท้อนความกลัวพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วนะครับ
กลัวอะไรเหรอคะ
ก็กลัวสัญชาตญาณดิบหรือการเปลี่ยนแปลงที่เราควบคุมไม่ได้ แม้แต่ในคนใกล้ชิดเราเองนี่แหละครับ
อืม น่าคิดค่ะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มาจากวิดีโอใน YouTube ชื่อเสือสมิงป่าดิบค่ะ ของช่องละครจาก AI
อ๋อครับ ช่องนี้ทำเรื่องน่าสนใจเยอะ
เองเลย
เหมือนเข้าไปพิสูจน์เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เพื่อจะคลี่คลายปริศนาที่มันผูกพันกับครอบครัวเธอโดยตรงเลย
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือขุดให้ลึกกว่าแค่เรื่องเล่าทั่วไปนะครับ เราจะมาดูกันว่า แก่นของความเชื่อ การผจญภัย หรือการเผชิญหน้ากับความกลัวเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
จากเนื้อหาที่เราได้มานะคะ
ครับ
เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ความสัมพันธ์ในชุมชนอะไรแบบนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลยนะครับ เรื่องเปิดมาที่ไพลินค่ะ เด็กสาวอายุ 18 คือเป็นคนชอบผจญภัยอยู่แล้ว
ครับ วัยรุ่นเลยกำลังอยากรู้อยากเห็น
ใช่ครับ เธอโตมากับเรื่องเสือสมิงที่คุณยายเล่าให้ฟังตลอด แต่แบบไม่เคยเชื่อจริง ๆ จังๆ สักที
อืม ก็คงเหมือนเด็กสมัยใหม่ทั่วไปนะคะ ที่อาจจะมองว่าเรื่องพวกนี้มันงมงาย
ค่ะ ความสงสัยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนผลักดันให้เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ชาวบ้านไม่กล้าทำกัน
คือการเข้าป่า ใช่ค่ะ เข้าป่าลึกไปคนเดียวเลยเพื่อพิสูจน์ตำนานนี้ให้เห็นกับตาตัวเอง
โอ้โห กล้ามากนะ จุดนี้เป็นการเปิดเรื่องที่น่าสนใจนะครับ การที่คนรุ่นใหม่แบบว่าลุกขึ้นมาท้าทายความเชื่อเก่า
ค่ะ ท้าทายขนบเดิมๆ
ๆ ครับ มันมักจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง หรือการเริ่มต้นค้นหาความจริงในมุมที่ต่างออกไป ไม่ใช่แค่ความอยากรู้ส่วนตัวนะ แต่เหมือนกับการตั้งคำถามกับสิ่งที่สังคมยอมรับกันมานาน
ซึ่งความเชื่อเรื่องเสือสมิงในหมู่บ้านนี้มันก็ฝังรากลึกจริง ๆ นะคะ ชาวบ้านไม่ได้แค่กลัวเสือในป่า
ครับ แต่กลัวคนกันเอง
ใช่ค่ะ กลัวว่าเพื่อนบ้านหรือแม้แต่คนในครอบครัวอาจจะกลายเป็นภัยตอนกลางคืน มันเลยมีบรรยากาศแบบไม่ไว้วางใจกันลึกๆอยู่
เนี่ยแหละครับ ที่ตำนานมันทำงานในระดับจิตวิทยาชุมชน ความกลัวคนในที่อาจจะเปลี่ยนไป กลายเป็นอื่นหรือกลายเป็นภัยเนี่ย มันสะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์ ความไว้ใจในสังคมได้เหมือนกัน
เสือสมิงเลยไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายในป่าอย่างเดียว
ครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจคนด้วย
อ้าล่ะค่ะ กลับมาที่ไพลิน ด้วยความมุ่งมั่น เธอก็เดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆเลย บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะ ดูลึกลับน่าเกรงขามมากขึ้น จนไปถึงริมลำธารแห่งหนึ่งในป่าลึก
และตรงนี้เองคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอได้ยินเสียงคำรามเบาๆ มาจากพุ่มไม้ข้างหน้า ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าธรรมดาธรรมดานะคะ
อืเสียงมันเป็นยังไงครับ
คือมันเป็นเสียงที่ฟังดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจมากๆ
คุณเคย
ค่ะไพลินก็เลยตัดสินใจใช้ไฟฉายส่องดู แล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเลย เมื่อเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่จ้องมองกลับมา ดวงตาสีเหลืองทองเลย
โห เจอแบบจัง ๆ เลย
แต่ที่ช็อกยิ่งกว่านั้น คือเสือตัวนั้นพูดได้ค่ะ แล้วพูดด้วยเสียงที่เธอไม่มีวันลืม ไพลินหนีไปเดี๋ยวนี้
พูดได้แล้วเป็นเสียงใครครับ
เสียงพ่อเธอค่ะ พ่อที่หายตัวไปเมื่อ 5 ปีก่อน แบบไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน
โอ้โห อันนี้คือพีคมาก สถานการณ์แบบนี้ ปกติคนเราเจอเสือก็วิ่งแล้วนะ นี่เสือพูดได้แถมเป็นเสียงพ่ออีก
ใช่ค่ะ แต่ไพลินกลับไม่หนี
อ้าว ทำไมล่ะครับ
สัญชาตญาณบางอย่างมันบอกเธอค่ะ แม้จะอยู่ในร่างเสือที่น่ากลัว แต่เธอรู้สึกว่านี่คือพ่อจริง
การที่ไพลินเลือกยืนอยู่ตรงนั้น มันบอกอะไรมากกว่าแค่ความกล้าหาญนะ มันแสดงถึงสายใยบางอย่างที่มันแรงกว่าความกลัวตายอีกนะครับ
ๆ ค่ะ เธอตัดสินใจถามความจริงเลย แล้วพ่อในร่างเสือสมิงก็เล่าให้ฟังว่าเขาไม่ได้ทิ้งครอบครัวไป แต่ถูกนักบวชในป่าคนหนึ่งใช้มนต์ดำสาป
สาปให้เป็นเสือสมิง
ใช่ค่ะ ถูกขังอยู่ในป่านี้ รอวันที่จะมีคนมาช่วยแก้คำสาปให้
โห จากตำนานน่ากลัวกลัวกลายเป็นเรื่องเศร้าส่วนตัวไปเลยนะครับเนี่ย ความรู้สึกของไพลินตอนนั้นคงแบบสับสนมาก ทั้งตกใจ เสียใจ แต่ก็คงมีความหวังขึ้นมาด้วย
แน่นอนค่ะ การตัดสินใจของเธอที่จะไม่หนีแต่จะฟังและหาทางช่วยพ่อเนี่ย มันก็แสดงถึงธีมสำคัญของเรื่องเลย คือความรักความผูกพันในครอบครัว ที่มันอยู่เหนือรูปลักษณ์ภายนอก
ครับ หรือสถานการณ์ที่มันเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม
พ่อก็ขอร้องให้ไพลินช่วยหาวิธีแก้คำสาปให้ได้ ก่อนที่คำสาปมันจะกัดกินตัวตนเขาไปจนหมด
ไพลินก็รับปากถึงหมู่บ้าน ไพลินก็ไม่รอช้าเลยนะครับ เริ่มค้นหาข้อมูลทันที ซึ่งเบาะแสสำคัญก็มาจากของใกล้ตัวที่สุด
อะไรเหรอคะ
ตำราหมอโบราณของคุณยายครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ในตำรานั้นมีบันทึกเรื่องคำสาปเสือสมิงไว้จริง ๆ แล้วก็บอกว่ามีทางแก้ได้ด้วยของวิเศษอย่างเดียวคือ ดอกบัวทอง
ดอกบัวทอง ฟังดูเป็นของวิเศษในตำนานเลย
ค่ะ แต่มันถูกซ่อนไว้ใจกลางป่าทึบเลยนะคะ แล้วเส้นทางไปเนี่ยอันตรายมาก
ครับ ตำราไม่ได้บอกแค่ที่ซ่อน แต่คงเตือนเรื่องอันตรายไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ เตือนเพียบเลยค่ะ ทั้งสัตว์ป่าดุร้าย แล้วก็พวกกับดักอาคม มนต์มายาต่างๆ ที่นักบวชคนนั้นทิ้งไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้ใครไปแก้คำสาปได้ง่าย
ใช่ค่ะ มันเลยยกระดับความท้าทายขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ผจญภัยในป่าธรรมดา แต่เหมือนต้องไปสู้กับอำนาจมืดโดยตรงเลย
แล้วไพลินทำยังไงต่อครับ ลำพังคนเดียวคงไม่ไหวแน่
เธอรู้ตัวค่ะ เยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทชื่อน้องเล็ก คนนี้เก่งเรื่องเดินป่า เอาตัวรอดเก่งมาก
อ๋อ มีเพื่อนร่วมทางไปด้วย ก็ยังดีหน่อย
ค่ะ ทั้งสองคนก็เตรียมตัวกัน มีมีด มีสมุนไพรต่างๆ ที่ยายแนะนำ
แล้วยายว่ายังไงบ้างครับ รู้เรื่องหรือยัง
ยายก็คงพอรู้ค่ะ แล้วก็ให้คำเตือนที่สำคัญมากมาว่า ระวังนักบวชชั่ว มันอาจยังเฝ้าดูอยู่
โห คำเตือนนี้เหมือนบ่งชี้เลยว่า ภัยคุกคามที่เป็นมนุษย์เนี่ย อันตรายกว่าสัตว์ป่าอีกนะ อาจจะยังวนเวียนอยู่แถวนั้น
ประสักหนักกว่าเดิมอีก ทั้งฝนตกหนัก ลมแรง เดินทางลำบากมาก
แล้วเจออะไรน่าสงสัยอีกไหมครับ
เจอค่ะ สังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆ คล้ายรอยเท้าคน แต่ก็ดูไม่ปกติ ทำเอาไพลินรู้สึกว่าเหมือนมีคนตามมาตลอดเวลาเลย
สร้างบรรยากาศกดดันน่าดูเลยนะครับ
แล้วความระแวงนั้นก็เป็นจริงค่ะ ไม่นานนักก็มีชายชราในชุดดำทะมึน หน้าตาทะมึงทึงโผล่มาขวางทางไว้
นักบวชชั่วร้ายนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มใช้มนต์ดำโจมตีสองสาวทันที
โอ้แล้วไพลินกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างครับ สู้ได้แล้ว
คือในเรื่องเนี่ยไพลินพอมีวิชาป้องกันตัวอยู่บ้างค่ะ อาจจะเรียนมาจากยายหรืออะไรสักอย่าง มันเลยทำให้มนต์ดำของนักบวชอ่อนกำลังลง ไม่ได้ผลเต็มที่
อ๋อ ดีเลยตัวละครหญิงไม่ได้รอให้คนช่วยอย่างเดียว แต่ป้องกันตัวเองได้ด้วย
ค่ะ จังหวะนั้นเอง สองสาวก็อาศัยช่วงที่นักบวชชะงัก รีบวิ่งหนีสุดชีวิตเลยค่ะ ลึกเข้าไปในป่ากว่าเดิมอีก
หนีไปก่อน ตั้งหลักก่อน การเจอครั้งนี้ก็เป็นการยืนยันคำเตือนของยายเลยนะครับว่า อันตรายมีจริง และนักบวชคนนี้คงไม่ยอมให้ภารกิจสำเร็จง่ายๆแน่
หลังจากหนีมาได้นะคะ ในที่สุดไพลินกับน้องเล็ก ก็ฝ่าฟันมาจนถึงใจกลางป่า ที่ที่พวกเธอเจอเป้าหมายแล้วค่ะ
ดอกบัวทอง
ใช่ค่ะ ดอกบัวทองของจริงส่องแสงสีทองอร่ามสวยงามมากท่ามกลางความมืดสลัวของป่า
แต่ตามสูตรเลยใช่ไหมครับ วายร้ายต้องกลับมา
ถูกต้องค่ะ นักบวชชลาตามมาทันจนได้ เขาพุ่งเข้าใส่ไพลิน คว้าข้อมือไว้แน่นเลย พยายามจะแย่งดอกบัวทอง
อ้าว สถานการณ์คับขันแล้วสิ
ค่ะ ไพลินพยายามยื้อนะคะ แต่แรงสู้ไม่ได้กำลังจะเสียท่าอยู่แล้ว
แล้วน้องเล็กล่ะครับทำอะไรอยู่
น้องเล็กนี่แหละค่ะ คือฮีโร่ในตอนนั้นเลย เธอตัดสินใจเร็วมาก คว้าไม้แถวนั้นมาได้ ฟาดเข้าไปที่นักบวชอย่างแรงเลยค่ะ
โอ้โห เป็นไงครับ
นักบวชล้มลงเลยค่ะ สิ้นฤทธิ์ไปชั่วขณะหนึ่ง
จังหวะนี้แหละบทบาทของน้องเล็กสำคัญมากนะครับ มันคือพลังของมิตรภาพ การร่วมมือกันที่เอาชนะความชั่วร้ายได้ เปิดทางให้ไพลินแล้ว
ใช่เลยค่ะ ไพลินไม่รอช้า รู้ว่าเวลามีน้อย รีบคว้าดอกบัวทองวิ่งไปหาพ่อทันที ตรงจุดที่นัดกันไว้ ฉากนี้คือไคลแม็กซ์เลยค่ะ
ครับ นึกภาพตามเลย ไพลินเอาดอกบัวไปวางตรงหน้าพ่อที่รออยู่ในร่างเสือสมิง
พอวางปุ๊บ แสงสีทองสว่างวาบออกมาเลยค่ะ โอบล้อมร่างเสือสมิงไว้หมดเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
พลังจากดอกบัวเริ่มทำงานค่ะ เกิดเป็นหมอกสีทองหนาทึบ คลุมร่างนั้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วสิ่งที่ไพลินรอคอยก็เกิดขึ้น ร่างเสือค่อยๆ เปลี่ยนกลับเป็นคน
กลับเป็นพ่อ
ใช่ค่ะ พ่อของเธอกลับมาแล้ว
โอ้โห เป็นภาพที่ทรงพลังมากนะครับ การกลับคืนร่างเดิมมันไม่ใช่แค่แก้คำสาปทางกาย แต่เหมือนเป็นการไถ่ถอนกลับคืนสู่ความเป็นมนุษย์ความเป็นพ่อเลยนะ
พ่อก็ขอบคุณลูกสาวใหญ่เลยค่ะ บอกว่าขอบใจมากนะลูก รีบออกจากป่ากันเถอะ มันคงเป็นคำพูดที่กินใจมากจริง ๆ
ครับ หลังจากนั้นทุกอย่างก็คลี่คลาย พ่อลูกกลับหมู่บ้านอย่างปลอดภัย พ่อก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง
เล่าเรื่องที่ถูกสาปการทนทุกข์ในป่า แล้วก็ความกล้าหาญของไพลินที่ไปช่วยมา
จุดนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ในการรับรู้เรื่องเสือสมิงของชุมชนนั้น จากเดิมที่เป็นแค่ตำนานน่ากลัวๆเล่าต่อๆกันมา พอมีเรื่องจริง มีคนจริง ๆ ที่เจอเคราะห์กรรม และมีฮีโร่ไปแก้ไข
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนโทนของตำนานไปเลย
จากเรื่องผีๆสางๆน่ากลัวกลายเป็นเหมือนมหากาพย์การผจญภัย มีทั้งคำสาปมนต์ดำ การต่อสู้ ความรักในครอบครัว
ความกล้าของคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ ตำนานเสือสมิงที่เคยน่ากลัว ก็ถูกเล่าในมุมที่สนุกขึ้น สร้างแรงบันดาลใจมากขึ้น
ไพลินกับน้องเล็กก็กลายเป็นวีรสตรีของหมู่บ้านไปเลย เป็นตัวอย่างของความกล้า ความกตัญญู
ส่วนป่าทึบที่เคยดูลึกลับ น่ากลัว ก็อาจจะยังลึกลับอยู่นะคะ แต่ความน่ากลัวแบบเดิมๆมันลดลงไป
ครับ เพราะชุมชนได้เรียนรู้ได้เผชิญหน้ากับมันแล้วนั่นเอง
เป็นบทสรุปที่สวยงามมากค่ะ เรื่องราวจากวิดีโอเสือสมิงป่าดิบนี้ก็พาเราดำดิ่งไปกับการเดินทางของไพลินเลยนะคะ ตั้งแต่เป็นแค่เด็กขี้สงสัย จนไปเจอความจริงเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ แล้วก็แบกรับภารกิจเสี่ยงตายเพื่อแก้คำสาปเผชิญหน้ากับอำนาจมืด
จนสุดท้ายก็คลี่คลายทุกอย่าง แล้วก็เปลี่ยนความหมายของตำนานในชุมชนไปเลย
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญออกมานะครับหนึ่งเลยคือความกล้าหาญไม่ใช่แค่กล้าเข้าป่า แต่กล้าตั้งคำถาม ท้าทายความเชื่อเดิม กล้าเผชิญความจริง
อืม ค่ะสองคือพลังของสายใยครอบครัว ความรักที่เป็นแรงผลักดันให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
ครับ และ 3 คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวโดยตรง มันเปลี่ยนมุมมองเราได้จริง ๆ จากความกลัวเป็นความเข้าใจ จากตำนานน่าสะพรึง เป็นเรื่องราวการต่อสู้และชัยชนะ
ทีนี้ก่อนจะจบกันวันนี้มีประเด็นที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ คือแม้ในเรื่องนี้ตำนานเสือสมิงจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี พ่อกลับมาเป็นคน เรื่องเล่าเปลี่ยนไป
ครับ
แต่การที่ตำนานแบบนี้มันยังอยู่ในหลาย ๆ วัฒนธรรม ถูกเล่าต่อ ๆ กันมา มันอาจจะสะท้อนกลไกบางอย่างที่มนุษย์ใช้รับมือกับความเป็นอื่น หรือด้านที่ดิบเถื่อนที่เราไม่เข้าใจหรือเปล่าคะ ทั้งในธรรมชาติ หรือแม้แต่ในใจเราเอง
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ เพราะมันพาเราข้ามจากแค่เรื่องเล่า ไปสำรวจธรรมชาติของมนุษย์และสังคมได้เลย แล้วถ้ามองในมุมปัจจุบันนะครับ บางทีคำสาปหรือการแปลงร่าง มันอาจจะไม่ได้มาในรูปเสือสมิงหรือมนุษย์หมาป่าแล้วก็ได้
หรอคะ แล้วมันจะมาในรูปแบบไหนได้บ้าง
อาจจะแฝงมาในรูปแบบอื่น เช่น การที่เรากลัวเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราไม่เข้าใจ จนมองว่ามันเป็นภัยคุกคาม หรือการสร้างตัวตนอีกแบบในโลกออนไลน์ที่มันต่างจากชีวิตจริงมาก
อ๋อ เหมือนการแปลงร่างไปเป็นอีกคนในเน็ต
ๆ คล้ายๆ อย่างนั้นครับ หรือแม้แต่ปรากฏการณ์ด้านมืดของสังคมที่ถูกเปิดเผยออกมา สิ่งเหล่านี้อาจจะเปรียบเหมือนเสือสมิงในยุคดิจิทัล ที่เราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจ กล้าที่จะเผชิญหน้า
แล้วก็หาวิธีที่จะอยู่ร่วมกับมัน หรือแก้ไขคำสาปเหล่านั้นในแบบของเราเอง
ครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้นำกลับไปครุ่นคิดกันต่อนะครับ